สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูทีมงานรถเกี่ยวข้าว จากไหนกันนะครับเดี๋ยวพามาดูครับ ว่า ใช้รุ่นไหนเกี่ยวข้าวกันนะครับวันนี้ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ โอ้โหเทรลเลอร์ สวยๆ วันนี้เรา พาเพื่อนๆมาลงทุ่งครับ วันนี้อยู่ทุ่งใหญ่ครับวันนี้เกี่ยวประมาณ สี่สิบไร่ เดี๋ยวมาดูกันครับทีมงานลุงฉบับนะครับทีมงานนี้ เดี๋ยวมาดู ทีมงานลุงบับ นำโดยป๋ารวย พี่น้อง ก็ไม่ได้เจอกันนานครับ เดี๋ยวมาดู อ่ะมาดูเสียกุ้งเสียกุ้ง มาลงกันแต่เช้าเลย โอ้ ไหนพี่กุ้ง
ครับ
อ้าวสวัสดีครับ <laughs> มาจากไหนนี่
ปทุมครับ
มาจากปทุมครับ เจ้าเดิมเจ้าเดิมเอ้าวันนี้ไม่ได้ไปดอนยาวบ่
ไม่ได้ไป
ปีนี้ไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไปครับ รีบลงงานตรงนี้ไว้
อ๋อ ใช่ไหม
นัดข่อยคิดดิ
อันนี้ลงลงแปลงนี้แปลงไหนอีกอะ
ไม่รู้ไปไง ฝั่งโน้น ข้างใน ฝั่งโน้นสามสิบไร่
อ๋อ นี่ครับเมื่อวานก็ เห็นจุดญาติอยู่แถวสองชั้น วันนี้มาอยู่น้องรัก เอ๊ะเทรลเลอร์ใหม่หรือเก่าเนี่ย เทรลเลอร์เดิมเหรอ นี่นะ ทำสีใหม่
สีใหม่
โอ้โหนี่ครับ ปีที่แล้วนี่ โอ้สติ๊กเกอร์ยังอยู่เว้ย ทีมงานลุงบับจากปทุมครับ นี่สติ๊กเกอร์เซนุยังอยู่เลย โอ้โห เอาเดี๋ยวมาดูวรพจน์บ้างครับวรพจน์ปีที่แล้วก็ มาช่วยลากรถเกี่ยวเสี่ยนุ้ยเหมือนกันนะ ใครครับนี่กุ้งบ่
ครับผม
กุ้งมาได้กี่วันแล้วนะ
มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด
โอ้โหหนวดเครา ได้ได้เช็คอะไรบ้างอย่างนี่ ได้ซ่อมอะไรบ้างอย่างนี่ได้มาเนี่ย
ซ่อมมามั่งแล้ว
อ๋อ
เมื่อวานก็ เช็คเกียร์มา
เกียร์
อ่าเมื่อวานเกียร์มีปัญหาหน่อยก็เลยไปเช็ค
อ๋อ ปั๊มเหรอ
ปั๊ม
ปั๊ม
เช็คปั๊มมาวันหนึ่ง
อืม โอ้โหดูที่ข้าวครับข้าวสิบเจ็ดนะนี่ หนาๆเลย
เอาใหญ่
โอ้สายพานนี่ลุงบับไม่เปลี่ยนเลยนะสายพานเนี่ย โอ้โห ฮาร์โหดมากครับ มาจากปทุมเห็นว่ารถไอ้พวกจมเยอะเลยปีนี้เนาะ
เยอะ
ไม่มีจมบ้างเหรอ
จมไปเที่ยวหนึ่ง
นี่นะ
สิบล้อดึง
<laughs> เอานี่ดึงเอาเทเลดึง
พอดีมันติดชายถนนก็เลยสิบล้อดึงได้
โอ้ นี่ครับ จมไปแล้วหนึ่งเที่ยวผม ผมจมไปแล้วสี่ห้า
วันนี้ผมมันจม มันจมแล้วมันจมไม่ลึก
เออ
จมจมหน่อยเดียวแล้วผมก็หยุดเลยแล้วก็ดึงเลย
เนาะแล้วก็ดึงง่ายเลยนะ
ไม่ดิ้น
ครับ เอาตัวนี้ก็ สุดยอดครับวรพจน์การช่าง กี่ปีแล้วนี่
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วครับคุ้มนะฮะ เรียกว่าเก็บเงินอย่างเดียวครับไม่ต้องส่งงวดแล้ว เอ๊ะลุงฉบับมีกี่คันนะ
ตอนนี้สาม
สามคัน
สามคัน
อืม เครื่องนี่เจไฟหรือเปล่าเนี่ย เจไฟครับ เจแปดนะตัวนี้ เอา เติมน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนนะครับทีมงานนี้ ไม่ค่อยได้มีเวลา
แต่ยังไม่เจอเจ้าของนาเลย
เจอกันเลยครับนะ
อ่าอ่าอ่าครับครับ
ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันเพราะว่าโรงงาน
ครับลุง อ๋อยังไง
นี่ครับ
ให้เจ้าของนามาเกี่ยวเลยก็ได้นะ
ฮะเราเจ้าของนาเหรอ
ครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางก่อนครับ
อ๋อเทเลอร์เป็นยางแตกเหรอ
แตกนี่วิ่งมาเก้าล้อมาสองวันแล้วเนี่ย
เหรอเอา นี่ครับ โอ้โห เลดเนี่ยมันยังไงก็ยังเป็นเลดนะพี่นะ
เลทยังไงก็ไม่
มันไม่ ขึ้นสนิมอะไรมันยังดู เดิมๆนะครับ นี่
เจ้าของนาว่าไงออส ยังไม่มาดิ อยู่บ้านแกให้เรือไปตามอ่ะ
อ้าวเจ้าของนาพร้อมแล้ว ทีมงานก็พร้อม <laughs> เดี๋ยวจะได้ลงไปเลย กี่ไร่เนี่ย
โอ้โหน่าจะยี่สิบกว่าไร่
อ่า
เอาเลยป่ะลุง
เอา จัดไปครับ จัดกุ้ง วันนี้เราอยู่กับวรพจน์ครับ ปีสองพันสิบเจ็ด เอาละ ทีมงานลุงฉบับ จากปทุมธานีครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ พร้อมแล้วครับ วรพจน์การช่างครับปี สองพันสิบเจ็ด ทีมงานลุงฉบับมาจากปทุมธานีครับ รถเกี่ยวคันนี้ขับโดยพี่กุ้ง ท่อซิ่งครับผม เอฟ ซี เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ ปีที่แล้วก็เจอเจอกัน มาปีนี้ก็มาเจอกันดีครับ มิตรภาพรถเกี่ยวครับผม มาเจอกันก็พี่น้องร่วม ท้องทุ่งนาครับ พามาดูลีลาการขับของวรพจน์การช่างครับ สุดจัดเลยครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง รถเจ้าของนาครับ ขอบคุณไปยังเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้ก็จะเป็นข่าวสาร ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมครับอย่าลืมครับกดติดตามที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับช่องเพจ Facebook เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ ทุกช่องทุก ช่องทางการ ติดต่อข้อมูลข่าวสารครับผม อ่ะก่อนอื่นก็ฝากกดแชร์ กดไลค์กดถูกใจครับนะ แล้วก็อย่าลืมเม้น แลกเปลี่ยน ความรู้กันด้วยครับผม อยู่กับวรพจน์การช่างครับทีมงานลุงฉบับจากปทุมธานีครับผม ขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ